กำลังแรงใจทุกการติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณคนไทยที่อยู่เมืองนอกด้วยเนาะ Thank you so much for watching my channel and group channel ที่ขาดไม่ได้ I love you too much พลังเงียบนะครับเนาะ ชมอย่างเดียวแต่ว่าไม่แสดงความคิดเห็นนะครับเนาะ ท่านผู้ชมแล้วครับ ก่อนที่จะเข้าข่าวท่านผู้ชม ดูด้านหลังของผมท่านผู้ชมนะครับ กาแฟชาข้าวเกรียบน้ำปลาลงปลาร้าท่านผู้ชมนะครับ ประกาศก็เมื่อไหร่ก็ไม่มีคนซื้อท่านผู้ชม แจกดีกว่านะครับ เดี๋ยวแจกนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ สิ้นเดือนหน้าจะมีการแจกนะครับ เพราะว่ามีคนจองไว้แล้วท่านผู้ชมนะครับ ใครอยากจะซื้อตอนนี้ก็ซื้อนะครับ สิ้นเดือนหน้าคุณจะไม่ซื้อ คุณจะไม่เห็นนะครับ จะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับท่านผู้ชม อันนี้บอกไว้นะครับ ถ้าไม่รักก็ไม่บอกนะครับเนาะ อ่ะ เรื่องนี้เอาพักไว้ก่อน เราไปลุยเรื่องข่าวคราวนะครับ เกี่ยวกับนู่นนะครับ FC ลุงพล เด็กน้อยหายนะครับ เรื่องราววันนี้นะครับจะมี 2-3 เรื่องราว เล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบองโอนได้สดับรับชมโดยทั่วกัน เรื่องแรกนะครับ เราไปติดตามนายเดี่ยวนะครับ นายพรเทพพุ่มสะอาดนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เขาตามเก็บเหยื่อรายแรกท่านผู้ชม โอ้โห เหยื่อรายแรกมาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ จากกรณีนะครับ นายพรเทพพุ่มสะอาด หรือว่านายเดี่ยวนะครับ หรือว่าเดี่ยวอีสานเหนือดินแดงอะไรสักอย่างของเขานี่แหละครับ ได้ตกเป็นข่าวในคดีดังครับ เมื่อปี 2564 นะครับ พร้อมกับสูญเสียอิสรภาพท่านผู้ชม 6 เดือนกับ 28 วัน ไปทำอะไร ติดคุก พ่อแม่พี่น้องบองโอนกุ๊บปุ๊บกันเนี่ยเอ้ย มันเป็นแผลในใจนะครับ อยู่ในใจของนายพรเทพทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อมีคนเอาออกมาแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับ คนที่เห็นใจนะครับ มันจะน้อยกว่าคนสมน้ำหน้าท่านผู้ชม ก็คือสมน้ำหน้าเยอะกว่านะครับ เมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับเนาะ สมน้ำหน้าในใจไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะครับ มันเจ็บนะครับ กับคำคอมเมนต์ใต้คลิปข่าวนะครับ มีหนำซ้ำท่านผู้ชมนะครับ กลุ่มคนที่ไม่หวังดีนะครับ นำรูปของนายพรเทพคนนี้นะครับ โอ้โห ไปโพสต์ประจานออกคลิปนะครับ ทั้งสื่อโซเชียลทุกอย่างทุกรูทั้งลงทั้งไลน์ เอาออกหมดนะครับ บัดนี้นะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ นายพรเทพพุ่มสะอาดนะครับ ได้ตามเก็บตามล้างตามจกตามแซะตามงัด ทวงคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง ล่าสุดครับ มีผู้โชคดีรายแรกท่านผู้ชมแล้วครับ เป็นคุณนายปากแดงมีผัวตานำเข้านะครับ ได้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหากับทนายคู่ใจท่านผู้ชม ทนายไหนล่ะ บักฮูชีนั่นไงท่านผู้ชม ทันใดนะครับที่ก้าวเข้าไปนะครับ บักฮูชีได้เข้าไปดูสำนวนการแจ้งความของนายพรเทพพุ่มสะอาด ถึงกับตาค้างท่านผู้ชม หลักฐานของนายพรเทพนะครับ มัดคุณนายปากแดงเมียฝรั่งแน่นเอียดเลยนะครับ ทั้งภาพและก็เสียงนะครับ ทำให้บักรูด่านครับ เผ่นออกจากโรงพักทันทีนะครับ ปล่อยให้ลูกความของเธอนะครับ นั่งเกาขี้กากแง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 กอยู่คนเดียวในโรงพักท่านผู้ชมครับ นางบอกทันทีนะครับ ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ใช่ค่ะ หนูทำเองค่ะ หนูไม่ได้ทำคนเดียว อุ้ย หนูทำคนเดียวดีกว่า หนูไม่มีผู้ร่วมขบวนการ หนูขอรับผิดค่ะ แต่หนูไม่อยากติดคุก หนูไม่อยากมีคดี หนูขอเสียตังค์ นั่นไงท่านผู้ชม แหม บักฮูดากกระได กินง่ายเหลือเกินครับ 35,000 มาแล้วก็กลับได้ 35,000 คุณนายนี่ก็รวยเหลือเกินท่านผู้ชม เรียกบักฮูดากมาเป็นเพื่อนแป๊บเดียว จ่าย 35,000 บาท บักฮูคีนี่ก็ได้ โอ้โห มันเอาอย่างเดียวนะจะบอกให้ท่านผู้ชม มันไม่สนใจหรอกว่าลูกความมันจะผิดหรือถูกท่านผู้ชม โอ้โห บอกจากใจจริงๆ นะครับ ไม่ได้ไปเปิดดูอะไรเลยท่านผู้ชมไม่ได้ไปเปิดดูเปิดสำนวนหรือว่าเขาการแจ้งความมาเขาแจ้งความยังไงนะครับถ้ามันไม่ชัดเจนนะบอกจากใจนะครับนายพรเทพไม่ไปแจ้งหรอกเพราะว่านายพรเทพกับคู่ปรับของเขานะครับไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับเขาไม่ไปแจ้งให้เสียเวลาดอกปักคุขี่เอ้ยพวกนี้นะครับอย่าหลงไปจ้างมันเด็ดขาดนะครับเด้อขนาดลูกควายก็ไม่ใช่ลูกความของมันนะครับ ผิดท่านผู้ชมผิดเต็มประตูนะครับมันยังไม่แนะนำท่านผู้ชมบาปกรรมอะไรเนี่ยมันไม่สนนะครับบอกจากใจขอให้มันได้ตังค์อย่างเดียวนะครับพวกนี้นะครับต้องให้มันไปอยู่กับพวกไซยาไนด์ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ยังไม่จบเท่านี้นะครับนายพรเทพพุ่มสะอาดนะครับยังเดินหน้าต่อนะครับลุยเก็บศพที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10นะครับใครทำกับเขาไว้นะครับไม่ต้องเครียดนะครับทุกคนได้รับหมายทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี่ยวพันศพนะครับ เขาจัดให้นะครับเนาะผมตั้งชื่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่านายเดี่ยวพันศพนะครับคนจริงรักจริงแต่อย่าให้เกียรติท่านผู้ชมเก็บศพจริงนะครับเพราะว่าอาชีพก่อนของเขานะครับเป็นจิตอาสาเก็บศพมาร่วม100 ปีโอ้เพื่อนร่วม10 ปีข้อมูลผิดพลาด <laughs> ร่วม10 ปีนะครับฉะนั้นนะครับภายใน10 ปีเนี่ยยังไงยังไงก็ถึงพันศพเพราะเผลอเกินด้วยท่านผู้ชมว่าจริงไหมครับโพสต์แล้วลบให้ทันเด้อสูจะบอกให้นายเดี่ยวนายพรเทพคนนี้นะครับโอ้โหบอกจากใจนะครับนายเดี่ยวพันศพของผมเนี่ยดูดเร็วเร็วท่านผู้ชมที่เคารพครับดูดเก่งมากคนนี้ <laughs> ผมก็ดูดเก่งเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับถ้าใครไม่เอ่ยนะครับทำให้ผมเสียหงเสียหายนะครับผมไม่ไปฟ้องร้องหรอกท่านผู้ชมผมลูกผู้ชายพอนะครับเนาะด่ากันไปด่ากันมามันไม่เป็นไรท่านผู้ชมหรอกครับแต่ว่าอย่าเอาเรื่องส่วนตัวผมออกไปข้างนอกนะครับยิ่งบางตัวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้เลยนะครับโอ้โหมันด่าผมสนุกปากนะครับคาบข่าวมาจากพวกฝูงวัวฝูงควายท่านผู้ชมเอาไปเล่นเต็มปากเต็มคำนะครับ ผมบอกจากใจจริงๆท่านผู้ชมผมเกลียดมากๆนะครับพวกมิจฉาชีพครับผมเคยประกาศลงคลิปลงช่องผมนะครับใครเป็นพวกมิจฉาชีพเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหรือว่าคนไทยอยู่ทั้งประเทศเรานะครับให้ระมัดระวังนะครับฉะนั้นนะครับอย่ามากล่าวหาว่าผมเป็นมิจฉาชีพเป็นขอทงขอทานผมไม่ชอบนะครับตอนนี้นะครับทุกคำที่มันว่าผมนะครับย้อนกลับไปหาตัวมันหมดแล้วท่านผู้ชมกรรมเริ่มทำงานแล้วจ้านะครับไม่ต้องอดทนรอนานนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมสังเกตไหมครับท่านใดติดตามข่าวคดีน้องชมพู่กดหนึ่งนะครับที่หายตัวไปที่บ้านกกอกครับมีตัวละครในข่าวเยอะแยะมากมายก่ายกองคนดังๆหัวโล้นหัวดำหัวไม่มีขนก็มีท่านผู้ชมถามหน่อยครับพวกนี้เขาหายไปไหนกันหมดท่านผู้ชมจากเมื่อก่อนนะครับโอ้โหพวกเขาเหล่านี้ดังมากๆท่านผู้ชมไปไหนมาไหนแต่ละทีนะครับมีคนแห่ถ่ายรูปนะครับแทบจะเหยียบกกเล็บกันท่านผู้ชมเราครับเดินชนกันตัวนี้ท่านผู้ชมหัวเลี้ยนหัวโล้นเลี่ยมมากๆนะครับก็ไม่มีใครทักท่านผู้ชมไม่มีใครเข้าไปถ่ายรูปท่านผู้ชมข่าวเงียบหายไป 2-3 ปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องไปลี ยงควาย ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คนดังแล้วก็ FC เห็นทุกวันตอนนี้คือใคร ลุงพลกับป้าแตนท่านผู้ชม โทรทัศน์ไม่ออกไม่เป็นไรท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะครับ YouTube เกือบ 200 ช่องนะครับ ถ่ายเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ซึ่งมันต่างกันมากๆนะครับ กับพวกเปรตบางตัวนะครับ แสงดับงานจ้างก็ไม่มีท่านผู้ชมนะครับเนาะมันบอกว่างานจ้างเยอะแยะมากมายก่ายกองมันวางซะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเจ้าภาพนะครับ น่าจะจ้างไปนู่นแหละไปแสดงในป่าช้า อีหลีพี่น้องอีหลีแม่นอีหลีเด้ผมมานะครับเนาะถ้าแสดงในวัดในวาเนี่ยพวกเราน่าจะเห็นนะครับ แสดงว่าเนี่ยเจ้าต้องมีเจ้าภาพนะครับไปแสดงในป่าช้าแน่เลยนะครับ <laughs> พวกนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองทำมานะครับเนาะจากช่องข่าวท่านผู้ชมรวมครับ กลายเป็นช่องคาราโอเกะไปเสียแล้วท่านผู้ชมตะเบงเสียงโอ้โห จนลูกตาจะกระเด็นออกมาหากินหัวสูเอ้ยสติกเกอร์ลอยมา9ยูโรโอ้ยน่าจงจานจังเลย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ตัดมาให้ผมนะครับขอบคุณจากใจแต่ว่าทีหลังไม่ต้องตัดมานะครับเพราะว่าผมไม่อยากเห็นหน้าพวกมันนะครับเนาะเกิดเป็นยูทูบเบอร์ท่านผู้ชมนะครับผมเพิ่งเห็นยูทูบเบอร์ที่ทรมานแสนจะทรมานท่านผู้ชมเปิดหน้าอย่างผมท่านผู้ชมยังหายใจลำบากท่านผู้ชมเอาอะไรไปปิดไปพอก
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ ไปฟังเชฟยัน เล่านิทานให้ เล่าข่าวให้เราฟังด้วยกัน อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันเยอะๆนะคะ แล้วก็
ก็จะพูดอะไรได้ก็ต้อง
ไปดูเชฟยัน
ท่านผู้ชมต้องดึงอันนี้ออกมานะครับ
เล่าข่าวให้เราฟังด้วยกันค่ะขอบคุณมากนะคะ
เพราะว่ามันติดกระดังท่านผู้ชมมันติดกระจมูกมันหายใจยาก ยิ่งไปร้องเพลงเสียงสูงๆโอ้ยน่าจงจานจังเลย
บ๊ายบายค่ะปุ้นปุ้นค่ะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับเชฟยันเยอะๆนะคะ
เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เนาะได้มาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ มีกรรมมีเวรนะครับเนาะก็ว่ากันไปว่ากันไปนะครับ ใครทำคนนั้นก็รับไปนะครับ ใครก่อคนนั้นก็เป็นคนแก้นะครับเนาะเวรกรรมมีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไป ทำกับข้าวก่อนท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามีข่าวมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบปโอได้สดับรับ